โอ้ ตอนนี้เราลงมาถึงข้างล่างของสกายทาวเวอร์แล้วครับ โอ้โหซีดี เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนเลยนะลูก อ๋อ สูงมาก เดี๋ยวเรากำลังจะลงลอด ลอดข้างใต้ไปครับ เราลอดข้างใต้ไปเพื่อจะไปอาคารทาวเวอร์ ค่าเข้า ผู้ใหญ่ สี่สิบ เหรียญครับ แล้วก็เด็ก ยี่สิบ เหรียญ ไปซื้อตั๋วก่อนครับผม เราซื้อตั๋วเรียบร้อยครับ นี่ ตั๋วเข้า Sky Tower โปรโมชั่นถ้าผู้ใหญ่สองคนจาก แปดสิบ เหลือ เจ็ดสิบ ครับ แล้วก็เด็ก ยี่สิบ นี่ตอนนี้กำลังรอลิฟต์ ลิฟต์ก็อารมณ์เดียวกับนี่เลยอ่ะ ซิดนีย์ไอทาวเวอร์ แต่ว่าลิฟต์น้อยกว่า
แต่ลิฟต์ใหญ่กว่า
อ๋อ ขึ้นได้เยอะกว่า เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนครับ เข้าลิฟต์แล้วครับ เดี๋ยวหาที่หลบก่อนหาหลบมุมกันครับ เราต้องขึ้นไปที่ชั้นห้าสิบเอ็ดครับ
อ่ะที่ที่ยืนตรงนี้
นี่คนเยอะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ด้านในแล้วครับ แล้วเรามาดูมุมสูง โอ้ นี่คือเมืองดูเกาะเต็มไปหมดเลยอ่ะ อันนั้นคือสะพานที่เราข้ามเมื่อคืนนู้น
ค่ะ
โอ้
เวลาอยู่สูงเพิ่งรู้ว่ามันเป็นเกาะนะ
เป็นเกาะเยอะมาก โอ้ ที่นี่ ดูสิ
สูงมาก
สูงมาก
ครับลูก
โอ้ ครับ เดี๋ยวไปเดินดูรอบๆครับ อันนี้ Auckland Harbour Bridge Victoria Park จะมีป้ายแปะอยู่ที่กระจกครับว่าคืออะไรบ้าง ถ้าทางนี้จะไป Auckland Zoo Eden Park แล้วก็อันนี้เป็นภูเขาครับ ด้านนี้ โอ้คนรอลิฟต์ คนเยอะมาก ตอนนี้กำลังกินช็อกโกแลตจากที่สูงครับ สูงสุดของเมือง ทีนี้ครับ นี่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 ดูนี่ <laughs> ไปเลย เดินเลย เดินได้ นี่ไงแอว
ไม่มีแล้ว
<laughs> วิวสวยนะข้างบน โอ้ คนก็จะมาเดินแต่ว่าทางเดินแคบมาก
มันเล็กไปนะ
ใช่ครับ ต้องเราต้องขึ้นด้านนู้น ขึ้นด้านนู้นไปแล้วก็แบบลงไปทีละ step อะ ด้านนี้จะคนน้อยหน่อยครับ มาแล้ว นี่ ด้านนี้คนน้อย ได้ครับลูกเนี่ยทีนี้เดินมาทางนี้สิลูก แล้วเดี๋ยวเราไปขึ้นไปซื้อ ticket ทีนี้เดินทางนี้ไปอ้อมไปซื้อ ticket ตรงนู้น ทีนี้จะไปเล่น Sky Slide ไปเลย <laughs> ไปเลย keep walking
เก่งต้นจับจะอะไรได้
เนี่ย ครับลูก ไป
จับเจอ
โอเค
เนี่ย
ไปก็
<laughs> ทีนี้ไม่ทันแล้วเห็นไหมครับลูกนี่ ไม่ทันแล้ว รอเลยครับ ทีนี้อ่ะช้า เดี๋ยวรอรอบใหม่ นี่อันนี้ของเล่น ใช่ ทีนี้เดินมาตรงกลางสิลูก เนี่ย อันนี้เป็นลาวาเหรอ ลงมาเลยอ่า <laughs> ไม่กลัวนะ แต่ว่าเล่นเกมลาวา เกมลาวาเหรอลูก
โอ้ยพ่อบ่า
For it lava ปึ๊บ เฮ้ย For it lava ลูก ลงไปลาวาเลย ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปข้างบน Sky Deck ตรงนี้ ตอนนี้เราอยู่ข้างล่างชั้น ห้าสิบเอ็ด ครับ ขึ้นไปชั้น หกสิบ แต่ว่าที่เนี่ยลิฟต์ มีลิฟต์เดียวคือคนรอนานมาก ตอนนี้เราขึ้นมาที่ Sky Deck แล้วครับ ข้างบนก็ จะเหมือนกับข้างล่างเมื่อกี้ <laughs> แต่ว่าสูงกว่า โอ้วิวดีกว่า อ๋อ
ดอย ดอย
อันนี้เป็นสะพาน ออกแลนด์ฮาร์เบอร์บริดจ์ มีเรือจอดเยอะมาก
Is it scary?
ที่นี่จอดเรือเยอะมาก
Is it scary?
โอ้ย
ดูแกล้งหมา มีอยู่
Do it to me.
มากเลย
Do it to me.
แกล้งหมามีอยู่
Do it to me.
ครับลูกทำไง
นี่เรายืนอยู่ข้างบน นี่นะ
Do it to me.
แกล้งหมามี วาย
<laughs> Do it to me. Do it to me.
มาแล้ว
ปุ่มปิดอยู่ตรงไหนเนี่ย
แหว วาย
ว่าทำไมไม่เข้าเลยสัก
ทีนี้โชว์หมามีสิทำยังไง เย้ เราเลือกมาสี่รูปครับกำลังปริ้นแล้ว ทีนี้ครับนี่เราได้อะไรมาทีนี้ดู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 เปิดเร็ว
นี่มาเปิดดูมาเปิดดูก่อน
เราได้ book อะไรมาเนี่ย เปิดดูนี่มีอะไรอยู่ข้างใน
โอ้โห
โอ้โห อันนี้ตอนที่เขาก่อสร้างอะลูก โอ้ ตอนนี้มี
ไป
โอ้ข้างในมีอะไร มีรูปซิดนีย์ด้วย โอ้ อันนี้ก็เป็นวิวที่เราขึ้นไปดูเมื่อกี้ อันนี้ก็เป็นประวัติ โอเค โอ้เป็นประวัตินะแล้วก็รูปเรามีสี่รูป อ่ารูปที่สองแล้ว โอเค รูปที่สามแล้วก็รูปที่สี่โอ้ so cute ไป one two สวัสดีจากโอ๊คแลนด์ครับ
ทาดาแฟมิลี่
Tada Family is the show. I got that.
ใช่เหรอลูก
Tada Family.
เย้